สวัสดีครับ ผมซอนเฮนมินนะครับ ในเอเชียทัวร์ สองพันยี่สิบสาม นี้ท็อต กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ทุ่มเป็นสถิติ ไบรตัน ทาบคว้าซานโช ฉุดเสริมทีม บูถ้วยยูโรป้า ไบรตันคิดการใหญ่ เตรียมเสนอเม็ดเงินเป็นสถิติของสโมสร ขอซื้อเจดอนซานโช จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อเสริมศักยภาพต่อการลงบู๊ศึกยูโรปาลีกในซีซั่นหน้า รายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ว่าทีมนกนางนวลเตรียมยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่สโมสรเคยควักกระเป๋าซื้อนักเตะ ดึงตัวปีกทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม เนื่องจากซีซั่นหน้า พวกเขาได้สิทธิ์ลงเล่นถ้วยยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เท่าที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซานโชไม่เคยสร้างผลงานให้กับผีแดงได้อย่างน่าประทับใจเลย แม้กระทั่งเอริกเทนฮากย้ายมาคุมทีมซิวแชมป์คาราบาวคัพและได้อันดับท็อปโฟร์ อดีตตัวรุกทีมเสือเหลืองก็ตกเป็นหนึ่งในขุนพลของทีม ถูกลือว่านายใหญ่ชาวดัตช์พร้อมลุกออกจากต้นสังกัดในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากไม่แฮปปี้ที่ฟอร์มของเขาไม่มีวี่แวว ว่าจะกระตือรือร้นขึ้นแม้แต่น้อย สื่อเจ้าดังกล่าวนะครับ อ้างว่าอันเท็จจริง ไบรตันเคยทาบทามซานโชตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซโน กระทั่งล่าสุด ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ด เปลี่ยนใจซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมโรเบโตเดชาบี้สมหวังหากผีแดงพร้อมรับข้อเสนอดังกล่าว เพื่อปลดดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ให้กับสังเวียนแข้ง เอเม็กซ์ สเตเดียม เนื่องจากเจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ หรือราวๆประมาณ สามพันสองร้อยสิบ ล้านบาท ลงเล่นให้กับผีแดง ไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า นัดในทุกรายการ แต่ยิงได้แค่ สิบสอง ประตูเท่านั้น และที่สำคัญ นับตั้งแต่เอริก เทนฮาก คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซานโช ได้ลงไปเล่นเป็นตัวจริงแค่ ยี่สิบหก เกม จาก หกสิบสอง นัด เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ทั้งนี้หากซานโช ได้ย้ายไปร่วมทีมนักนางนวลจริง ก็จะกลายเป็นนักเตะรายที่สองในซัมเมอร์นี้ของสโมสร ต่อจากชูเอาเปโต ปีกแซมบ้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ย้ายมาจากวัตฟอร์ด ในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของไบรตัน ซอนเฮือนมิน สตาร์ดาวยิงไก่เดือยทอง คอนเฟิร์ม เยือนไทย ทำศึกบูเลสเตอร์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ เหล่าแฟนไก่เฮ ซอนเฮือนมิน สตาร์ดาวยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์ เตรียมนำทัพเยือนประเทศไทย ทำศึกบูเลสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ที่ราชมัง หลังจากแถลงข่าวจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการ กับแมตช์ฟาดแข้งของสองสโมสรฟุตบอลชั้นนำของอังกฤษ ไก่เดือยทองฮอตแนมฮอตสเปอร์ ที่จะทำศึกอุ่นเครื่องรายการพิเศษกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ล่าสุด ซอนเฮือนมิน ซุปเปอร์สตาร์เกาหลีแห่งทัพสเปอร์ ผู้เล่นชาวเอเชียที่ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีก ได้ส่งคลิปมาเชิญชวนแฟนๆชาวไทย ไปชมแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ว่า สวัสดีครับ ผมซอนเฮือนมินนะครับ ในเอเชียทัวร์ สองพันยี่สิบสาม นี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ จะมีโอกาสได้ไปแข่งที่ออสเตรเลีย ไทย และสิงคโปร์ ได้โปรดติดตามและให้กำลังใจทีมของพวกผมกันเยอะๆนะครับ รีบไปซื้อบัตรกันได้เลยนะ แล้วเจอกันที่เมืองไทย แมนยูแจ้ง เมาท์กำลังเร่งเดินเรื่องถกเชลซี สื่อรายงานผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งข้อความไปหาเมสันเมาท์ว่าทีมกำลังเร่งเดินหน้าเจรจาเชลซีอีกครั้งเพื่อดึงมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแจ้งไปยังเมสันเมาท์ว่ากำลังเร่งดำเนินการดึงตัวไปร่วมทีมและพยายามหารือเชลซีอีกครั้งกองกลางชาวอังกฤษมีข่าวโยงกับปีศาจแดงอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานข่าวล่าสุดของอังกฤษระบุเมาท์เปิดทางย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ปัญหาคือเรื่องราคาที่ยังตกลงกับสิงโตน้ำเงินครามไม่ได้ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเผยความคืบหน้าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งสัญญาณไปหานักเตะถึงการยืนยันความตั้งใจ ที่จะพยายามหาทางคว้าตัวไปครองชัดเจนว่าในส่วนของสัญญานักเตะไม่มีปัญหาพอมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีพร้อมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของผีแดงในซีซั่นหน้ากระนั้นปัญหาสำคัญยังคงหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวเพราะทางเชลซียืนกรานอยากได้ แปดสิบ ล้านยูโรแต่ฝั่งปีศาจแดงมองว่าเป็นราคาที่แพงไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดยังคงไม่ยอมแพ้และจะพยายามหาทางเจรจารอบต่อไปในสัปดาห์นี้ ของฟรี เปแอสเช จีบซาฮาร่วมทัพ เลอปาเลเซีย สื่อของฝรั่งเศสระบุ ปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อไปเกลี้ยกล่อมวินเฟรดซาฮาในเบื้องต้นแล้ว หลังจากซาฮากำลังหมดสัญญากับพาเลซตอนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสทำการติดต่อเบื้องต้นไปหาวินเฟรดซาฮาปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซเพื่อที่จะพยายามดึงตัวเข้ามาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ตามรายงานข่าวของเลอปาริเซีย สื่อของเมืองน้ำหอมซาฮาเหลือสัญญากับพาเลซจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น และที่ผ่านมาดาวเตะวัย สามสิบ ปีก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญากับทีมเลย จนทำให้เขาตกเป็นกระแสข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก โดยที่อัลนาเซอร์กับอัลอิติฮัดสองทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจกับตัวเขาจนถึงขั้นยื่นข้อเสนอให้พิจารณาแล้วด้วย อย่างไรก็ตามซาฮาก็ไม่รีบตอบรับข้อเสนอจากสองทีมนั้น เพราะอยากรอดูว่าจะมีทีมจากเวทียุโรปที่ยื่นข้อเสนอมาให้เขาหรือเปล่า เลอปาริเซียเสริมว่าหลุยส์กัสโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของปารีสตามจับตาดูฝีเท้าของซาฮามาพักหนึ่งแล้ว จนล่าสุดตัดสินใจเปิดการเจรจากัน โดยว่ากันว่าแอตเลติโกมาดริดก็ให้ความสนใจในดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์อยู่เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ